แกงคั่วฟักทองเห็ดโคนค่ะ
Clear River
เมนูเห็ดอีกค่ะ วันนี้นะคะ แกงคั่วฟักทองใส่เห็ดโคนค่ะทองค่ะ เห็ดโคนนะคะ ใบโหระพาค่ะ น้ำกะทิค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ พริกแกงค่ะ ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลา ผงนัวหรือผงชูรส น้ำตาลปี๊บค่ะ วิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ กระทะค่ะ น้ำมันโอลีลงไปหนึ่งช้อนแกง ผัดพริกแกงให้หอม พริกแกงหนึ่งขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำกะทินะคะ ครึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไป แกงเดือดแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วย เอ่อ น้ำปลาทิพรสหนึ่งช้อนแกง ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลปี๊บหนึ่งฝา ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ พริกแดงค่ะ สิบเม็ด ใส่ไปเลย ตามด้วยเห็ดโคนนะคะ สองขีดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ฟักทองนะคะ สองขีดเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ สุกแล้วนะคะ ใบโหระพาลงเลยค่ะ ใบโหระพาลงเลยค่ะ สิบยอด สิบใบ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ใส่เห็ดโคนค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปแกงกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย